วันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำวิธีการ แชร์ให้สามารถสั่งเปิดปิดประตูได้หลาย ๆ เครื่องนะครับ เป็นคลิปที่ 2 นะครับ เนื่องจากตัวแอปพลิเคชันมีการอัปเดตหน้าตาของแอปก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ วิธีการแชร์ก็คือเราเลือกอุปกรณ์ที่เราจะแชร์นะครับ อย่างประตูของผมจะแชร์ตรงประตูรีโมทราคาส่ง กดติ๊กเข้าไปปุ๊บ จะเห็นปุ่มสวิตช์ตรงกลางนะครับ แล้วก็ไปที่จุด 3 จุดขวาบน เสร็จแล้วไปคำว่าแบ่งปัน ถ้าบุคคลที่เราเคยแชร์แล้วอยู่ๆจะโชว์อยู่หน้าต่างนี้นะครับ แต่เราต้องการแชร์อีกคนนึงนะครับ เราก็กดคำว่าแชร์ ถ้าเจอหน้าต่างนี้ให้กดถัดไป ใส่ user นะครับ แบ่งปันผู้ใช้งาน eWeLink ก็กดติ๊กตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ติ๊ก Thailand เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ใส่ user ที่เราสมัครไว้นะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อ nickname ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียนว่าจดบันทึก แล้วก็กดคำว่าแบ่งปัน อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นในการแชร์เรียบร้อย ผมใส่คำว่า test ไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราแชร์แล้วเกิดไม่ได้ให้สังเกตดูนะครับว่าเราใส่ประเทศถูกไหม แล้วก็ user ของเราถูกไหมนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นเบอร์ผิดให้ดูนะครับ ถ้าแชร์ไม่สำเร็จนะครับ เขาจะขึ้นอยู่นี้ บัญชีนี้ไม่มีอยู่ในระบบ นะครับ ขอบพระคุณครับ